สวัสดีครับวันนี้อยู่กันในเกม Moonlight Blade นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะพามาชมชุดใหม่ที่อัปเดตเข้ามาฮะก็คือชุดเงาเหมันนะครับที่ได้จากการสุ่มฮะวันนี้เราจะมาสุ่มกันได้เองฮะก็มีน้องแพนด้าตึงซาด้วยครับอัปเดตเข้ามาฮะจากตอนแรกมีแค่กระต่ายเกาะหัวฮะตอนนี้มีน้องแพนด้าเกาะหัวแล้วนะฮะแล้วก็มีชุดแฟชั่นที่ใช้ตั๋วฟ้าด้วยอีกสองชุดนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารายละเอียดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยเรามาดูการอัปเดตล่าสุดกันก่อนดีกว่านะครับก็ล่าสุดนี่เองฮะก็จะมีในเรื่องของ dungeon ท้าทายนะครับเป็น dungeon ที่ชื่อว่าถ้ำหมื่นหิมะนะครับตรงนี้จะมีสองระดับนะทั่วไปกับยากตรงนี้ผมลงลงหมดแล้วแหละซึ่งสิ่งที่ได้จากการลง dungeon นี้ฮะก็คือจะได้เป็นพวกไอเทมสร้างชุดนะฮะกับสร้างอาวุธระดับสีทองนะครับแต่ถ้าระดับยากเนี่ยก็คือการอัปเกรดจากของระดับสีทองที่เคยสร้างในระดับทั่วไปให้มันแรงมากขึ้นนะครับอย่างเช่นมาดูกันที่หน้าสร้างอุปกรณ์ตรงนี้นะฮะอ่ะระดับต้นตรงนี้ครับก็คือการลงถ้ำหมื่นหิมะทั่วไปนะฮะเงินในเกมเนี่ยสร้างได้เลยขอแค่มีวัตถุดิบนะครับตรงนี้ผมลงครบหมดแล้วก็ต้องรอสัปดาห์หน้านะฮะส่วนประดับตรงนี้ครับน่าจะได้จากดันเจียนอ่าหมู่เกาะดาวจันทร์นะฮะอันนี้น่าจะยังไม่ปลดนะครับต้องรอ ในเลเวลหกสิบขึ้นไปนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะซึ่งตอนนี้เนี่ยวันนี้ผมเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะฮะเหมือนว่าจะ อยู่ที่เลเวลห้าสิบเจ็ดนะครับดูจากช่องโลกก็เลเวลห้าสิบเจ็ดค้างกันอยู่ ก็อาจจะต้องรอเลเวลหกสิบถึงจะมีประดับสีทองใช้กันนะครับและพอเราได้ อุปกรณ์ขั้นต้นแล้วนะครับระดับต้นแล้วเราก็เอาอุปกรณ์ขั้นต้นนี้แหละครับมาเป็นวัตถุดิบในการอัพเป็นขั้นสูงสุดนะฮะของในตอนนี้เนาะโดยใช้ลูกแก้วอัปเกรดตรงนี้แหละครับที่เราลงถ้ำหมื่นหิมะระดับยากครับสองลูกนะอัพขึ้นไปซึ่งตรงนี้ผมอัพหมดแล้วมันก็จะเป็นการเพิ่มค่า CP นะฮะค่าพลังของเราให้เอ่อเยอะมากขึ้นนะอ่ะประมาณนี้ครับซึ่งในตอนนี้ผมได้แค่ สามหมื่น สี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะฮะ อาจจะไม่ได้เยอะมากมายซึ่งในอันดับต้นๆเนี่ยเขาไปถึง สี่หมื่น ห้าหมื่น กันแล้ว สี่หมื่นเก้าพัน เกือบ ห้าหมื่น กันแล้วนะฮะเรายังอยู่ที่ระดับกลางๆอยู่เลยนะฮะเอาเงินไปลงกับแฟชั่นซะหมดนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าสายแบบว่าเก็บค่า CP จริงๆหรือว่าอยากเล่นให้เก่งๆจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะซื้อของที่มีประโยชน์อย่างเช่นแพ็คเพิ่ม CP นะฮะอันนี้มันจะได้กล่องสมบัติมังกรขาวสามอันนะครับได้กล่องเศษรูนได้ตั๋ววีรชนแล้วก็แพ็คศิลาสิบห้าอันนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามระดับฮะ CP สุดคุ้มหนึ่ง CP สุดคุ้มสอง CP สุดคุ้มสามนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะฮะขั้นสาม หนึ่งพันหกร้อยตั๋วทองนะฮะจะได้อะไรบ้างนะครับจะได้อะไรที่มันคุ้มบ้างนะฮะอ่ะลองดูอ่ะอย่างแรกครับได้เหรียญเงินนะฮะได้กล่องเศษรูนนี่ ตั๋ววิชนสิบใบฮะกล่องเศษ rune สามนะครับมีแพ็กศิลาบริสุทธิ์ใหญ่ครับสิบห้าอันแล้วก็เศษ rune ด้วยครับไปแลก rune ได้นะครับซึ่งความคุ้มของแพ็กนี้ฮะก็คือเจ้ากล่องมังกรขาวนี่แหละครับเวลาเปิดเนี่ยเราจะได้ชิ้นส่วนมังกรขาวสี่ชิ้นนะฮะต่อกล่องนะอันนี้มีสามกล่องให้มาก็คือสิบสองเลยนะครับอ่ะใช้กุญแจเปิดนะฮะ อ่ะนี่ไงครับเป็นชิ้นส่วนรูนมังกรขาวนะครับเอาไปแลกรูนสีทองได้สิบสองเม็ดฮะโดยเราจะไปแลกกันที่หน้าแลกเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ร้านค้ารูนนะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ชิ้นส่วนมังกรขาวเนี่ยครับนี่ไงเห็นไหมเม็ดละหนึ่งอันนะฮะสามารถแลกได้ถึงสิบสองเม็ดเลยหรือว่าใครจะแลกเม็ดซ้ำๆๆๆๆกันเพื่อเอาไปอัปเกรดก็ได้ โดยวิธีการใส่รูนครับเขาจะไม่ใส่แบบทองทั้งหมดนะฮะเพราะว่ามันจะมีรูปแบบการใส่อยู่ ก็คืออย่างน้อยต้องมีม่วงสักอันหนึ่งแหละไม่ใส่ทองสามอันนะฮะเพื่อให้เอฟเฟกต์ของรูปแบบนี้ทำงานนะครับก็เลือกเอฟเฟกต์กันได้นะว่าจะใช้เอฟเฟกต์อันไหนหรือว่าจะใส่ทองแค่อันเดียวมันก็มีฮะดาราฤกษ์ จริงๆมันมีวิธีการอัปเกรดค่า CP มากมายหลายวิธีเลยนะฮะนี่ก็อีกวิธีหนึ่งครับในการสุ่มคู่หูนะฮะอ่ะอย่างที่บอกครับผมยังไม่ได้เข้ามาเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวลองสักทีหนึ่งฮะได้สุ่มฟรีครั้งหนึ่งต่อวันนะฮะก็ได้มาพิเศษนะอ่ะ สำหรับใครฮะที่ซื้อ วี ไอ พี ไว้นะครับก็สามารถกดซื้อตั๋ววีรชนได้ถูกลงฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนแพ็ก วี ไอ พี ฮะมันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ได้ตั๋วฟ้าทุกวันได้ตั๋วทองทันทีเลยนะฮะซึ่งเจ้าตั๋วฟ้าที่เราได้มาฮะก็มาซื้อตั๋ววีรชนนี่แหละครับก็จะซื้อได้ถูกลงฮะตรงนี้ผมซื้อไปครบแล้วนะฮะสี่ครั้งนะครับก็เลยไม่ได้กดดูราคาให้ได้นะครับ ปกติเนี่ยมันกดปุ๊บมันจะเด้งมาเลยนะอ่ะเดี๋ยวว่าสุ่มสักอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห
天下围棋，苍生作
ก็ดีใจนะแต่ซ้ำ <laughs> ผมมีแล้วนะฮะผมมีแล้ว ส่วนที่ได้ซ้ำอ่ะเอามาอัพ status เพิ่มเติมได้ครับก็คือถ้าอัพครบเนี่ยเขาจะเปิด skill active ขึ้นมานะฮะซึ่งก็ได้ใช้อยู่ฮะได้ใช้อยู่ นะครับมันก็ใช้สิบเศษต่อขั้นนะฮะก็เนี่ยครับได้ค่า CP เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะฮะตอนนี้หมดแล้วนะครับ มาไหนๆวันนี้คอนเทนต์สุ่มเรามาสุ่มกันหน่อยฮะเอาให้ครบนะครับผมมียี่สิบใบนะฮะ
快剑如风，
ยี่สิบสองใบแล้วก็ได้ตัวใหม่อ่าคู่หูคนใหม่ครับเวลาเราได้ตัวใหม่ฮะคู่หูคนใหม่เนี่ยเราจะได้ค่า
虚怀若
CP เพิ่มขึ้นมาด้วยครับเพราะว่าค่าสายสัมพันธ์เนี่ยมันปลดนะฮะค่าพลังเราก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมยังไม่เคยได้ครับ
禅武合一，圣女保护室。
อ๋อสองตัวเลยว้าวถึงว่าฮะเมื่อกี้ CP เด้งมาสามสิบเก้าครับแล้วก็เศษอีกนิดหน่อยนะฮะ โอเคย้อนกลับไปดูค่าสายสัมพันธ์ครับเนี่ยครับมันจะมีค่าสายสัมพันธ์อยู่พอเราเก็บครบปุ๊บเราจะได้ buff หลังปลดตรงเนี้ยฮะก็บวก status ได้ขึ้นไปอีกนะครับทำให้เรามีค่า CP เยอะมากขึ้นเนาะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มค่า CP ครับโดยการสุ่มคู่หูฮะ เศษล้วนๆโอเซียวป้อครับผมอัปเกรดครบหมดแล้วนะฮะอ่ะโอเคครบแล้วครับ
快剑如风。
แนะนำกันนิดนึงฮะเวลาเราสุ่มเจอตัววีรชนเนี่ยเราจะได้เจ้านี่ด้วยครับป้ายวีรชนสีทองนะฮะในตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สี่ร้อยกว่าแล้วครับก็คือสามารถซื้อตัววีรชนได้จากร้านค้าตรงนี้ครับในราคาสี่ร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะซื้อตัวที่ยังไม่มีแล้วกันนะครับเอียบใจชิวเนี่ยฮะยังไม่มีนะครับสองตัวแรกผมมีละ ปั๊บมันก็จะเพิ่มค่า CP ขึ้นอีกนิดหน่อยนะฮะ
万劫为仗剑，一。
ขาดอีกตัวเดียวครับสายสัมพันธ์ของทีมตรงนี้เนี่ยผมจะปลดแล้วก็น่าจะได้ค่า CP ที่เยอะมากขึ้นนะครับส่วนในหน้าร้านค้าวีรชนครับเราจะใช้เศษในการย่อยแล้วก็มาซื้อยาวีรชนไปใช้แทนเศษเพื่ออัปเกรดตัวสีทองเราได้ฮะหรือว่าใครแบบว่าอยากอัปเกรดให้ขึ้นหกดาวจนอัพไม่ได้แล้วเนี่ยก็เนี่ยครับมันจะเป็นเศษฮะก็เอาไปย่อยได้เหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งฮะที่ใช้ยาวีรชนแบบระดับสีทองฮะในการใช้แทนเศษตัวละครสีทองที่อาจจะได้มายากนะฮะหรือว่าขาดนิดเดียวอาจจะใช้เจ้าตัวนี้ครับเอามาแลกได้ฮะในราคาหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะฮะก็เก็บสะสมกันเรื่อยๆฮะเล่นกันยาวๆวิธีการใช้แทนเศษนะครับก็ต้องติ๊กถูกด้านล่างด้วยนะจะเห็นว่าปกติเนี่ยจะใช้สิบสองเศษนะครับผมมีแปดเศษไม่พอก็ติ๊กถูกมันก็จะใช้ยาวีรชนสีทองครับสี่อันนะฮะแต่ผมจะสะสมไว้อัพตัวอื่นนะอันนี้มาแนะนำให้ดูเฉยๆว่าเจ้ายาเนี่ยมันใช้แทนเศษได้ครับ จริงๆมันมีอีกหลากหลายวิธีเลยฮะในการอัปเกรดค่า CP ของเรานะฮะเพื่อที่จะไปลงถ้ำหมื่นหิมะแบบยากหรือว่าไปลงเรือนเทปอก็ได้ครับอ่ะตรงนี้ฮะจะเป็นช่องทางแนะนำครับว่าเราขาดอะไรบ้างครับกดตรงนี้ก็ได้ฮะดูง่ายๆแล้วเดี๋ยวระบบจะลากไปครับว่าเราขาดอะไรต้องเสริมอะไร อีกวิธีหนึ่งฮะที่ระบบไม่ได้แนะนำครับก็คือระบบของหนังสือนะครับอ่ะอันนี้เราสามารถอ่านหนังสือศึกษาหนังสือที่เป็นระบบบ้านได้นะครับก็คือมันจะเพิ่มค่า status หลักนะฮะบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองอาจจะดูน้อยนะแต่ถ้าเรากดไปหลายๆเล่มหลายๆเรื่องหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะเพิ่มค่า CP ให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะเวลาศึกษาครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีการรอ cooldown อยู่นะครับก็สามารถเร่งความเร็วได้โดยใช้วัสดุบ้านนะครับสามารถหาได้จาก quest one หรือเจ้ารูปปั้นฮะที่เราเอาไว้อัปเกรดค่า status เนี่ยก็เอามาย่อยได้โดยรูปปั้นอันเก่าๆที่เราแบบว่าลงซ้ำๆๆๆจนอัพไม่ได้แล้วฮะก็มาย่อยได้เป็นวัสดุบ้านเช่นกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งฮะในการเพิ่มค่า CP ครับก็ในช่วงนี้เนี่ยเลเวลมันค่อนข้างตันนะไม่มีอะไรทำอาชีพรองก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเอามาเพิ่มค่า status ได้แล้วก็ส่งคู่หูตอนนี้เนี่ยน่าจะปลดกันแล้วฮะคู่หูสำรวจนะครับตอนนี้ผมเน้นเน้นเป็นทางจับกลุ่มนะฮะว่าจะไปให้สุดไปให้ถึงสามสิบเลยเพราะว่ามันจะได้ status ถาวรนะฮะเราก็เดี๋ยวเอาเป็นทีละอาชีพก็แล้วกันนะครับคู่หูแต่ละตัวฮะที่เราเปิดได้มาเนี่ยมันจะมีความถนัด skill พิเศษต่างกันนะฮะ เราก็เอาตัวที่มี skill พิเศษในการส่งไปสำรวจครับให้ตรงกับอาชีพที่เราต้องการแล้วกันนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ครับเขาจะมีคาหนังคาเขาครับเป็นชื่อ skill นะครับคู่หูที่มีคุณสมบัติพิเศษจับกลุ่มเมื่อสำเร็จการสำรวจจะมีโอกาสได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยอ่าประมาณนี้ฮะ โดยเราจะเน้นอาชีพอะไรเราก็เลือกกดก่อนนะครับ และตัวที่ถนัดถนัดเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะฮะนี่มีคุณสมบัติพิเศษอยู่ข้างบนสุดเลยไปนะครับก็ใช้พลังงานเหมือนกันนะฮะช่วยลดระยะเวลาในการเก็บอาชีพรองไปได้พอสมควรเลย โดยที่ผมเน้นจับกลุ่มเพราะว่ามันได้ของรางวัลที่มันครอบคลุมไปถึงผู้คุ้มกันและก็นักล่าด้วยนะครับอ่ะมาดู status กันหน่อย ในหัวข้อ status ถาวรครับจะอยู่ด้านหลังสุดอันนี้เลยนะฮะก็คือต้องเวลสามสิบก่อนก็เลยต้องเก็บยาวหน่อย เน้นๆเป็นอาชีพเดียวหรือสองอาชีพไปนะฮะเพราะว่าจับกลุ่มนี้มันได้สิบเจ็ดครั้งต่อสัปดาห์มั้งน่าจะครบรอบก่อนที่พลังงานจะหมดครับซึ่งด้านบนเนี่ยมันก็จะมีฉายาด้วยฮะไอฉายาตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของ status ด้วยนะครับอันนี้คือไม่ได้ตรงไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเพียงแค่ขยันนะฮะอย่างอันล่างครับบวก Physical Defense ห้านะครับอันบนบวกสิบนะครับอันล่างคือสายตรวจธรรมดาอันบนคือหัวหน้าสายตรวจแล้วฮะก็คือจะถึกขึ้นอีกนิดหน่อยโดยฉายาอันไหนที่มันมี status เนี่ยมันก็จะมีรูปสัญลักษณ์ที่แตกต่างจากฉายาอื่นนะฮะอ่ะนี่ไงคุณสมบัตินะจะเห็นว่าพวกของอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้นะครับจะได้แต่พวกอาชีพรองนะฮะอาชีพรองก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการเพิ่มค่า CP ภายในเกมครับมีมากมายหลายอาชีพครับก็เลือกเล่นอาชีพสักอาชีพหนึ่งหรือสองอาชีพนะฮะตามความชอบตามความถนัดหรือว่าชอบชุดแฟร์ไหนก็ไปที่แฟชั่นอันนั้นนะครับแต่ละอาชีพจะมีชุดแฟร์ไม่เหมือนกันนะหลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วครับอ่ะที่บอกไปทั้งหมดฮะก็คือวิธีการอัปเกรด CP นะฮะแต่เราไม่ได้อัพไปเตียใครครับเราจะไปลงเรือนเทปอครับไอเรือนเทปอเนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษอย่างหนึ่งถ้าเราปลดถึงเลเวลชั้นที่หกสิบแปดนะฮะมันจะสามารถซื้อแพ็คเรือนเทปอชั้นหกสิบแปดได้ โดยใช้ตั๋วสีฟ้าครับแต่การจะไปถึงขั้นนั้นก็คือผมแนะนำทั้งหมดแล้วนะก็คือวิธีการอัปเกรดค่า CP ฮะไปลองลองเลือกอัพกันดูแล้วก็ท้าทายตัวเองฮะซึ่งในชั้นที่หกสิบแปดเนี่ยมันมีของที่น่าสนใจก็คือเงียบงันนะฮะมันก็คือชุดแฟชั่นที่ชื่อว่าเงียบงันครับ หลายๆคนเริ่มปลดกันแล้วฮะแล้วก็เป็นชุดที่สวยด้วยครับนี่ไง ไง นี่คือชุดฟรีนะฮะขอแค่มีค่า CP ที่เยอะหรือว่าเล่นแบบมีเทคนิคในการต่อสู้หน่อยแต่หลักๆก็คือค่าพลังต้องเยอะก่อนนะครับไม่งั้นนี่ทน damage ไม่ไหวนะฮะสู้ไม่เข้าตีไม่ไหวก็เนี่ยครับชุดฟรีที่ดูดีมากๆเลยมีหลายท่านเนี่ยเริ่มปลดกันแล้วนะครับเพราะว่าค่า CP ค่อนข้างสูงส่วนตัวผมยังปลดไม่ไหวนะฮะ โดยจะบอกว่าฟรีก็ไม่เชิงนะมันใช้ตั๋วฟ้านะฮะแต่ก็จริงๆคิดว่าตั๋วฟ้าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเก็บสะสมได้พอสมควรนะฮะน่าจะพอไหวที่จะซื้อแพ็คแพ็คนี้ครับและมันไม่ได้แค่ชุดนะมันได้ของรางวัลอีกมากมายหลายอย่างเลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแนะนำวิธีการหาตั๋วฟ้ากันนะฮะแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูแพ็คเมื่อกี้ก่อนแพ็คเมื่อกี้เนี่ยถ้าซื้อปุ๊บได้อะไรบ้างซึ่งแนะนำเลยครับใครผ่านชั้นก่อนๆหน้านี้ฮะก็คือซื้อไปเถอะมันได้ใช้งานอยู่แล้วมันได้ของดีนะฮะอย่างเช่นในชั้นหกสิบแปดครับนอกจากจะได้ชุดแฟชั่นแล้วฮะได้เหรียญเงินได้ตั๋ววิทยชนสิบใบนะฮะได้ยาวิทยชนสีทองที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเอาเศษไปย่อยแต่อันนี้ได้มาสามสิบอันเลยนะฮะได้อุปกรณ์เสริมพลังระดับสองนะครับอันนี้ขาดมากๆเลยนะครับผมยังใช้ไม่พอเลยได้หนึ่งร้อยห้าสิบอันครับเยอะมากศิลาชำระห้าร้อยยี่สิบอันนี้ใช้เยอะอยู่แล้วนะฮะศิลาบริสุทธิ์ครับแบบใหญ่ด้วยยี่สิบห้าอันแล้วก็กุญแจหีบลูนนะฮะสี่อันนี่ก็คือของรางวัลในเรือนเทปอชั้นหกสิบแปดครับก็แนะนำเลยใครอยากจะได้ชุดแฟร์แบบสวยๆการเพิ่มค่า CP นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะนอกจากจะเก่งด้วยก็ได้ชุดสวยๆมาใส่ด้วยครับ ต่อไปฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาตั๋วฟ้าแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะฮะอันแรกเลยครับได้จาก quest วันนะฮะวันละห้าสิบโอ้โหวันละห้าสิบเลยนะอาทิตย์หนึ่งก็สามร้อยห้าสิบแล้วนะฮะแล้วก็มีแยกกันไปกิจกรรมรายสัปดาห์นะฮะอันนี้ถ้าทำครบนี่ก็ได้ตั๋วฟ้ามาอีกรวมๆก็ประมาณห้าร้อยนะฮะโดยรวมก็สัปดาห์ละพันแล้วนะฮะพันกว่าเลยแค่ quest วันกับ quest รายสัปดาห์นะฮะซึ่งตั๋วฟ้าจริงๆมันมีวิธีเก็บค่อนข้างเยอะมากเลยปลดล็อกความสำเร็จอันนี้ก็ได้ตั๋วฟ้าเหมือนกันนะครับนี่ฮะปลดล็อกไปเรื่อยๆครับนะนี่ได้อีกสองร้อยนะฮะก็ลองดูเงื่อนไขครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะฮะมีเงื่อนไขในการปลดบอกไว้หมดครับเปิดอังเปาอะไรอย่างงี้นะ skill guild ถึงเลเวลห้าทั้งหมดใช้เหรียญกิลแสนเหรียญนะครับอ่ะอันนี้ชื่อเสียงเลเวลแปดเลยฮะผมก็ได้ยาเพิ่ม status ขึ้นมานะครับบวก all status อีกห้าหน่วยนะครับอ่ะจัดไปครับได้ค่า status เพิ่มมาอีกนะฮะได้ค่า CP เพิ่มมาอีกปั๊บสามสิบสองนอกจากนี้วิธีการหาตั๋วฟ้าก็จะมีในเรื่องของม้วนภาพนะครับม้วนภาพเก็บสะสมตัวละครเก็บสะสมความทรงจำทั้งหลาย อย่างเช่นไปเปิดเมืองนู้นเมืองนี้ฮะก็สามารถรับตั๋วฟ้าได้ฮะอันนี้ผมยังเดินเก็บไม่หมดเลยมีตั๋วฟ้าให้เก็บอีกบานเลยนะฮะอันนี้คือไม่ค่อยได้ตั้งใจเก็บเท่าไหร่ <laughs> นะครับมันจะบอกว่าขาดตรงไหนครับพอเก็บครบปุ๊บเราก็เก็บตั๋วฟ้าได้นะฮะ หรือว่าใครสาย พี วี พี ครับตรงนี้ก็มีตั๋วฟ้าแจกเหมือนกันฮะขึ้นขั้นปุ๊บได้ตั๋วฟ้าขึ้นขั้นปุ๊บได้ตั๋วฟ้าฮะสามารถกดดูรายละเอียดของรางวัลได้ที่รูปแว่นขยายด้านบนครับ ก็ไม่ได้มีแต่หนึ่งต่อหนึ่งฮะ ห้า วี ห้า ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ถนัดนะอย่างผมเล่นล่มเนี่ย หนึ่ง วี หนึ่ง อาจจะสู้ยากนะครับสู้บัตรสู้ทวนไม่ไหวก็ไปลง ห้า วี ห้า แทนได้รับตั๋วฟ้าเหมือนกันนะฮะ ส่วน สี่สิบ วี สี่สิบ ฮะอันนี้จะไม่ได้ตั๋วฟ้าแล้วแต่จะได้เป็นพวกชื่อเสียงเป็นพวกเหรียญการประลองอะไรอย่างงี้ครับไปซื้อของได้นะฮะได้ค่อนข้างเยอะอยู่อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญครับสัปดาห์ละครั้งวันพุธพลาดไม่ได้ครับ ส่วน Battle Royale ฮะอันนี้ก็เป็นโหมดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับล่มอย่างผมนะเพราะว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างแฟร์นะครับลงมาแบบไม่มีอะไรพร้อมกันแล้วไปหา skill ไปหา item พร้อมกันนะครับของรางวัลก็เป็นตั๋วฟ้าเช่นกันครับ นี่คือแนะนำคร่าวๆฮะในการหาตั๋วฟ้าครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขามีชุดแฟชั่นใหม่ที่มันต้องใช้ตั๋วฟ้าซื้อฮะ <laughs> ผมก็เลยแนะนำซะยาวเลยรวมทั้งค่า CP ด้วยวันนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยอะชุดแฟชั่นใหม่ที่อัปเดตเข้ามาอีกสองชุดนะครับก็คือชุดเมคาน้ำแข็งครับกับหมอกมืดมิดฮะอันนี้คือชุดแฟร์ที่ใช้ตั๋วฟ้านะฮะไม่ใช่ตั๋วทองนะสวยมากๆเลยนะครับหรือถ้าใครอยากได้ตั๋วฟ้าแบบเยอะๆอันนี้แนะนำแพ็ก วี ไอ พี นะฮะได้ตั๋วฟ้าแบบทุกวันครับซึ่งในชุดเมคาน้ำแข็งครับจะใช้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ตั๋วฟ้านะฮะแต่ถ้าชุดหมอกมืดมิดเนี่ยใช้ สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับอาจจะแพงกว่าหน่อยก็แล้วแต่ชอบผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบเมคาน้ำแข็งมากกว่าและก็ชุดใหม่อีกชุดหนึ่งฮะที่ใช้ถุงนำโชคเงาเหมันสุ่มนะครับใช้สามสิบตั๋วทองนะฮะอ่ะมาเข้าคอนเทนต์หลักกันสักทีครับวันนี้เราจะมาสุ่มเจ้านี่แหละฮะดูกันว่าจะออกมาถุงที่เท่าไหร่นะครับอันนี้แล้วแต่ดวงนะ ย้อนกลับไปในตอนที่ผมยังไม่ได้สุ่มนะครับ <laughs> อ่าต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยจริงๆผมทำก่อนที่ป้ายประกาศตรงหน้าร้านค้าจะโผล่ขึ้นมาอีกนะฮะก็คือซื้อก่อนที่เขาจะประกาศอีกอ่ะเราเริ่มมาที่สิบถุงกันดีกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไม่อยากซื้อรวดเดียวฮะเผื่อมันออกมาแบบดวงดีอ่ะสิบถุงออกหมดเลยอะไรเงี้ยนะเอ้ยอ่ะลองกันหน่อย นะฮะในถุงเขาจะบอกว่าจะได้อะไรบ้างนะครับโดยเดี๋ยวเราจะเปิดทีละอันแล้วกันนะครับลุ้นๆไปทีละอันทีละอันนะ ศิลาชำระฮะสองอันนะครับโอ้โหเยอะแยะ โอ้ยแพ็กศิลาบริสุทธิ์เล็กด้วยนะเรียกได้ว่าเกลือหน่อยนะฮะเกลือหน่อยได้สิบเม็ดสามหมื่นเหรียญเงินนะฮะอันนี้เกลือหนักเลย <laughs> มาอีกแล้วโอ้โหสามหมื่นแบบรัวๆสามหมื่นรัวๆจริงๆอ่ะถุงที่ห้าครับอุ้ยได้กล่องขวัญลูนแต่ลูนฟ้า <laughs> เอาไปย่อยนะ สามหมื่นเหรียญเงินนะครับสี่ถุงสุดท้ายแล้วนะฮะนี่จะไม่ได้อะไรแบบทอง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 มั้งเหรอ เอาวะหัวมาแล้วครับหัวหัวนี่ออกตั้งแต่ถุงที่เจ็ดเลยนะฮะไอ้ได้หัวแล้ว แต่ที่พีคของเซตนี้ครับผมว่าน่าจะอยู่ที่ชุดทั้งส่วนตัวและก็เท้านะฮะส่วนผมเนี่ยผมว่าอยากใส่ผมทรงอื่นมากกว่า <laughs> โอเคครับไปดูกันต่อฮะอีกสามถุงครับจะได้อีกสักชิ้นไหมก่อนที่จะไปเปต่ออ่ะ ตำราวีรชนฮะคูณสามยังดีฮะได้สามอันครับบางทีมันก็ไม่พอนะฮะถ้าจะเล่นหลายตัวอ้าวสามหมื่นอันนี้นี่ไม่ค่อยอยากได้โอ้โหหมดเกลี้ยงนะฮะเอาใหม่ รอบนี้จัดมายี่สิบนะครับเห็นถึงความเกลือแล้วว่ายี่สิบไม่รู้จะพอหรือเปล่าด้วยเปิดทีละอันเหมือนเดิมแล้วกันฮะไปอย่างรวดเร็ว สองถุงสุดท้ายแล้วครับ ก็ อย่างดีได้เศษวีรชนมานะฮะ อ่า หมด <laughs> หมดแล้วสามสิบอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีลุ้นม่วงมาหน่อยเว้ย ก็ยังดีนะ มาฮะ มาอีกยี่สิบนะฮะ ซื้อทีละยี่สิบแล้วกันครับ เปิดทีละสองฮะ รอบนี้ไปอย่างรวดเร็ว สี่ถุงสุดท้ายฮะ นี่เริ่มเปิดทีละหนึ่งแล้วเนี่ย ลุ้นๆหน่อย ลุ้นหน่อย โอ้โห สามหมื่น สองถุงฮะ นี่จะก็ อุ้ย กล่องอะไร เอ๊ะ กล่องอะไร กล่องอะไร กล่องเงาเหมัน ว้าว เอ้ย ได้กล่องต้องสุ่มข้างในอีกเหรอ เขาบอกว่าจะ drop ชิ้นส่วนของเงาเหมันที่ยังไม่ได้รับนะฮะ อ๋อ ไม่ได้สุ่มนะฮะ แต่จะ drop อันที่ยังไม่ได้รับนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้เสื้อไม่ก็เท้านะฮะ อ่า มาแล้วเสื้อนะครับ โอเค จริงๆอ่ะ แค่เนี้ยสวยแล้วนะฮะ รองเท้าไปหาเอาข้างหน้าก็ได้ <laughs> เอ่อ อันนี้คือผมรวมๆแล้ว ห้าสิบถุงนะฮะ อ่ะ เนี่ยรองเท้าจริงๆผมใส่รองเท้านี่ก็ได้นะ มันอาจจะดูไม่เข้า แต่มันก็ดูแปลกไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวหารองเท้าที่เหมาะสมแล้วกันฮะ สำหรับคนขี้เกียจที่แบบว่าจะเปิดต่อนะครับ ก็มีเทวากระจ่าง อันนี้ฮะ ก็ดูดูพอได้อยู่นะฮะ พอได้อยู่ อันนี้ก็ ไม่ได้ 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 อ่าถ้าเป็นสีฟ้าจะได้เลยแต่ไม่ได้ อ่ะ อันนี้สีม่วง โอเค มันก็ยังพอหารองเท้าที่มันเข้าๆได้อยู่ อุ้ย หรือว่าอันนี้ก็ได้นะ เฮ้ย จริงๆชุดนี้นี่ดูดีเลยนะฮะ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ รองเท้ากระเรียนนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อหารองเท้าดีกว่า ให้มันครบเซต จัดมาอีก ยี่สิบ นะฮะ ต้องการเงาเหมันชิ้นส่วนด้านล่างนะครับ มา ไปอย่างรวดเร็ว หมดแล้วเนี่ย ตั๋ววีรชนแบบเป็นเศษอะเยอะมาก <laughs> โอกาสแบบได้ตั๋วเยอะมากๆเลยนะฮะ เอาใหม่ ยังไม่ได้ยังไม่เลิก มาอีกสามสิบฮะ มันต้องได้บ้างแล้ววะ ไป สิบหกถุงฮะ สู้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  เอาหัว หัวซ้ำ โอ้โห แล้วเปิดได้ทันทีได้หัว แล้วมันทำอะไรได้ฮะ หัวขาย โอ้โห ห้าร้อยตัวฟ้าด้วย เออ ขายทำอะไรไม่ได้ นอกจากว่าจะขายไปกันต่อ อันนี้คือรวมๆแล้วร้อยถุงนะฮะสี่ถุงสุดท้ายไปเลยแล้วกัน อุ้ยไอ้เจ้ากล่องนี้มันคุ้นๆนะโอ้ยได้กุญแจขีบรูนมาห้าอันด้วยนะเนี่ยเอ้ยของที่อยู่สี่กล่องสุดท้ายที่อยู่แล้วกล่องนี้เขาจะสุ่มอันที่ไม่ได้สุ่มเนี่ยเขาจะหยิบอันที่เราไม่ได้รับแล้วก็ได้มาเรียบร้อยนะครับร้อยถุงนะฮะครบเซตที่ร้อยถุง แต่หัวนี่ออกตั้งแต่อันที่เจ็ดเลยนะฮะส่วนเสื้อนี่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ครับและสุดท้ายร้อยที่รองเท้านะฮะก็สองส่วนสุดท้ายที่เราได้จากกล่องของเงาเหมันทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วคุณล่ะครับเปิดได้กล่องอันที่เท่าไหร่กันบ้างมาแชร์กันได้ฮะอ่ะวันนี้ผมพอใจแล้วนะฮะได้ครบเซตแล้วมันก็ดูดีอยู่ ซึ่งก็มีน้องตึงชาแพนด้านี่ก็น่าสนใจแทนน้องกระต่ายเหมือนกันนะ ดูดูงูเงียดูน่ารักกว่าเยอะเลยแต่เดี๋ยวต้องเก็บตัวทองไว้ <laughs> ไว้ปั้น CP บ้างฮะดูดิน่ารักออกนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะฮะแนะนำเซตใหม่กับน้องแพนด้าที่อัพเข้าใหม่น่ารักเลยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับหากคุณชอบนะสวัสดีครับ